สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ในรถ Pajero Sport นะครับ MY 2022 เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาป้ายแดงๆนะครับ ลูกค้าต้องการดู YouTube นะครับ ดูทีวีนะครับ ด้วยจอเดิมที่มากับรถนี้นะครับ เพราะว่าเป็นจอขนาดใหญ่นะครับ เป็น 10 นิ้วแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจอออกนะครับ เพราะฉะนั้นเรานำเสนอตัวนี้ครับ Android AI นะครับ แกะออกจากกล่องเรียบร้อยครับ Android AI นะครับ การติดตั้งไม่ต้องเลยนะครับ เสียบ plug and play นะครับ เสียบเข้าช่อง USB ของรถนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ตัวเครื่องเขาก็จะมีสล็อตเสียบซิมนะครับ เสียบ micro SD card นะครับ แล้วก็ช่องต่อ interface เข้ากับตัว USB ของรถนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็จะสามารถใช้ Android บนจอเดิมได้เลยนะครับ มาแล้วครับ Apple CarPlay นะครับ Active มาแล้วนะครับ กดเข้าไปดูเลยครับ ถ้ามันยังไม่มานะครับ นี่พร้อมใช้แล้วนะครับ พร้อมใช้แล้วทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับ Hotspot หรือถ้าเราใส่ซิมที่ตัวเครื่องเนี่ย ก็สามารถใช้เน็ต 4G ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ซิมนะครับ เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ รองรับ Wi-Fi แบบ 5G ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถแชร์เป็น 5G ได้เลย ไม่ต้องแชร์แค่ 2.4 นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ย 5G มานะครับ อันนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูประสิทธิภาพนะครับ เปิด Google Map ครับ นี่นะครับ ไม่ถึง 3 วิพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ CPU 8 core ว่องไวแน่นอนครับ ค้นหาด้วยเสียงได้ครับ Go to Bangkok นะครับ ผมใส่แมสก็เลยฟังไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ไปไหนไม่รู้นะครับ Portable Bangkok เฉยเลยนะครับ แค่นี้ครับ ก็เลือก Direction ก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นเส้นทางหลักๆเขานำทางให้เลย ไม่ต้องมาเลือก Direction อย่างนี้นะครับ แล้วก็ Start นะครับ สามารถแบ่ง 2 จอได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมกดค้างก็จะย่อไปนะครับ แล้วก็กดรูปบ้านครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ ลากได้นะครับ เปิด YouTube นะครับ หรือไม่พอใจนะครับเอาแอปอื่นนะครับ ลูกค้าถามว่าแอปอื่นได้ไหม เห็นเล่นแต่ YouTube Netflix ก็ได้นะครับ ได้เลยนะครับ แบ่ง 2 จอได้ด้วยนะครับ Netflix นะครับ จอ Android บางตัวเนี่ยเล่น Netflix 2 จอไม่ได้นะครับ นี่นะครับ Sign in นะครับ ดูได้เลยครับนะครับ แอปอื่น อะไรอีก ไม่ได้ลง ก็ลง YouTube ไว้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ Netflix ให้ลูกค้านะครับ ถ้าจะลงเพิ่มก็เข้า Play Store ครับ แล้วก็ Sign in นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ระบบเสียงนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ control พวงมาลัยนะครับ กล้องรอบคันนะครับ เดี๋ยวดูกล้องรอบคันใช้ได้จริงไหมนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถอดจอไม่ต้องรื้อนะครับ เห็นไหมฮะ กล้อง360ก็ มาปรากฏ control ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ สะดวกสบายครับผม สนใจติดต่อร้าน Alex Auto Shop ได้ครับ สวัสดีครับ